เขาไม่อยากจะให้มากไปกว่านี้แล้วก็ไม่ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยไปแย่งข้าวเขามาก
อ๋อฮะเข้าใจ
ซึ่งแน่นอนครับรัฐบาลก็โอเคก็ยอมรับ
อืมเพราะว่า
ไม่แย่งข้าวมาก
อืม
กำหนดโควต้าให้แต่ละ ใบประทวนเนี่ย
อืม
แค่500,000
ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
อืม
นะครับ
การกำหนดโควต้าเนี่ยมันทำให้สามารถควบคุม
โควต้าเนี่ย ครับคุณภาพด้วย
งบประมาณแล้วก็งบประมาณและคุณภาพได้ด้วยนะครับ
งบประมาณ ใช่คุณภาพไปด้วย
คือผมคิดว่าอันเนี้ยควรจะเป็นสิ่งที่ควรทำ
ใช่
นะ
อืม
ส่วนไอ้เรื่องที่จะวันข้างหน้าเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าวันข้างหน้าเนี่ยสภาพของการคล่องทางการเงินมันดีขึ้นเนี่ย
การเงินครับ
จะขึ้นไปเป็น 15,000ก็ได้แต่ว่าก็ให้อยู่
อ่า
500,000 อย่างนี้แหละนะฮะย้าย
ครับ
อ่า
มันเกินหรือจะขึ้นก็ได้
แต่วันนี้ผมไม่ชอบใจอย่างนะท่านวีรกรนะครับผมขออภัยนิดนึง
ต้องดูตลาด ฮะ ครับ
ท่านวีรกรบอกว่าถ้าเกิด
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีเป็น18,000ได้ท่านวีรกรครับ
ครับ
รัฐบาลไม่คิดจะทำมาหากินกับเรื่องตรงนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
ใครแค่วิรกรนี่คือใครพี่
วีรกรคำประกอบ
คือใคร
รัฐมนตรี
อดีตรัฐมนตรี
อ่า อ๋อคือผมไม่คือเก่า
นะคือผมฟังรายการท่านวันนี้พอเสร็จผมบอกว่าถ้าขึ้นไปเท่านั้นอย่างขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยบอกไม่ใช่นะฮะคือถ้าเกิดราคามันขึ้นไปชาวนาไม่จำเป็นต้องมาเข้าโครงการครับ
ก็คือพี่คือขนาดนี้เพื่อน
คุณขายสดได้เลย
ไม่เขาก็คงตั้งเป้าที่จะให้ชาวนาเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกอะไรลืมตาอ้าปาก
เราเนี่ย
ใช่
ได้ถูกไหมฮะ
อ่า
ครับ
จริงๆอย่างเมื่อวานคุณมดแดงพูดนะถูกแล้ว
อืม
โครงการจำนำข้าวเนี่ยนะเป้าหมายจริงๆเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่ว่าที่จะให้ชาวนาเนี่ยได้เงินมากขึ้นเท่านั้น
อืม ครับ
ใช่
ไม่ใช่
แต่ต้องการที่จะให้ราคาข้าวสูงขึ้น
ใช่
อืม
นะแล้วก็บรรลุแล้วอ่ะ
แล้วก็บรรลุแล้ว
ครับ
อันที่จริงเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยไอ้ objective มันมีดแล้วอ่ะนะ
อืม
ทีเนี้ยจะทำยังไงต่อไปที่จะสานต่อให้มันยาวแล้วเป็นประโยชน์
ใช่
ให้มัน
กับชาว
คือให้มันยั่งยืนหมายถึงว่า
ยั่งยืน
ยั่งยืนใช่
ให้
อืม
ระดับราคาอยู่ในระดับที่
ใช่
มัน stable อ่ะครับ
เท่านี้นะคือนิ่งแล้วก็ยั่งยืนเพราะว่า
นิ่ง
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลสามารถถอนตัวได้เอาเงิน100,000
ก็เหมือนกับพี่
บาทที่เอามาลงเนี้ยถอยออกไปได้ทำอะไรก็ได้
หนึ่ง ไปทำ คือพี่เหมือนกับไอ้โคไอ้ยางพาราเห็นไหมครับพี่สามารถยกจาก
อืมใช่ ตอนนี้ไม่ต้องเลย
ใช่กำลังจะพูดทีเดียว
25 บาทเนี่ยไป 70-80
เป็น
เป็นร้อย
บาทแล้วมัน stable คือมันไม่ได้ตกมันไม่ได้ตกลงไป
ใช่ คือถ้าไม่ตกมาอย่างนี้ไม่ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะก็โอเคก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว
ไม่อย่างนี้ คือคนเราก็ คนที่เขาทำหากินเขาก็รู้ว่ายางเนี่ยโอเคถ้ามันเวลาเราประเมินต้องที่
อืม
bottom ที่สุดใช่ไหมราคาที่เรารับได้ที่ 70-80 บาทเขาอยู่ได้ก็โอเค
อืม นี่ต่ำสุดใช่ อืม ใช่
ผมมีตัวเลขชาวนาญี่ปุ่นนะฮะ
ครับผม
ชาวนาญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำนาเขาเรียกประมาณ 3,000 ตารางเมตร
อืมอืม
นะ 3,000 ตารางเมตรถ้าเราตีออกมาก็ประมาณ2 ไร่
อืม
นะ
1,600 ก็ประมาณไม่ถึง2
ครับ
ไม่ถึง 2 ไร่เกิน 2 ไร่รู้ไหมครับว่า
ไร่อะพี่ไม่ถึง2 ไร่
อืม
ก็ได้เท่าไหร่ในที่
เขาได้
3,000 ตารางเมตร
เท่าไหร่ครับพี่
187,000 บาท
โอ้โห
ซึ่งเมืองไทยเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้
คือไร่ละ 80,000 90,000 แต่แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาได้ยังไงเนี่ยเขาได้มาเพราะว่าเขามีการซับซิไดซ์จากรัฐบาลนะฮะเนื่องจากว่าข้าวญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเป็นข้าวที่มีสภาพที่แตกต่างจากที่อื่นรักษาพันธุ์
อืม อืม ใช่ เขารักษาพันธุ์เป็นข้าวท้องถิ่น ครับเป็นข้าวท้องถิ่นเลยอืม
นะฮะคนญี่ปุ่น ฉะนั้นเนี่ยชาวนาจะได้สัก 15,000 12,000 อะไรก็ให้ไปเถอะครับ
ก็ว่าไป
พี่แล้ววันนี้
เขาได้กัน 80,000
ครับ
เนี่ยนะมันก็
90,000
อืม
มีอย่างที่เมื่อกี้
อืม
ช่วงเบรกที่แล้วเนี่ย
อืม
ครับ
คือคุยค้างเอาไว้
อืม
อืม
ว่ามันมีไอ้กร
อืม
แหม ปากยื่นปากยาว
ทำไมก่อนปากยาวเป็นหมาดิ
ออกมาเห่าหอนออก มาเห่าหอนครับ
ผมหันตามไปเลยนึกว่ามันเดินเข้ามาแนวอันไหนจะดูหน้ามันที่มันอยากยาว
คือมันปาก
เออ
ขนาดไหน
ยื่นปากยาวมาโพสต์เฟซบุ๊กไอโพสต์ในเฟซบุ๊กนะ
เออ เออ
ครับ
ครับว่า โครงการนี้ล้มเหลวล้มเหลวตรงไหน
นั่นน่ะ
อ้าวก็นี่ ก่อนจะติดกับวันนี้ครับ
คุณทักจะมา
อยากจะรู้ว่าล้มเหลวหรือไม่ล้มเหลววันที่25คุณเห็น
คุณคอยดูแล้วกันวันนี้ก็อาจจะไปเยี่ย
นะครับวันที่ 25เนี่ยคุณเห็น
มพวกคุณก็ได้นะ
คือพี่คือถ้าเกิดว่าล้มเหลวเนี่ยนะครับ
นะฮะ อืม
ครับ
พี่อย่างที่เมื่อวานที่พี่พูดไว้ก็คือ3ไตรเมื่อวานนี้คือให้ตัวเลขคือ3ไตรมาสเนี่ย
อืม ครับ
อืม
รัฐบาลสามารถจัดเก็บเงินรายได้เนี่ยสูงกว่าเป้า
อืม อืม
85,000 ล้าน
87,000 จ้า
อืม
87,000 ล้านคือ3 ไตรมาสไม่ถึง
อืม
อืม
8 เดือนยังไม่3 ไตรมาส8
ครับ ฮะ
เดือนเนี่ยนะครับ
8เดือนครับ
อืม
คือถ้ารัฐบาลบริหารเศรษฐกิจล้มเหลว
อืม
ทำไมภาษีมาได้ขึ้น
รายได้ มันต้องตกต่ำกว่าเป้าสิกรถึงว่าสิต้องไปเป็นลูกน้องอะไรนะพี่อะไรนะ เป็นริ้วล้อของไอ้อะไรไอ้คนปั่นหุ้นน่ะ
อ๋อ
ปิ่นนะปิ่น
ปิ่นจักรภาพ
อ๋
จักรพาสเหรอ
ก็คนมันไม่มีสมองแบบนี้ไงคือถ้า
อ คนพวกนี้เขาจะคิดใกล้ๆอ่ะ
อืม
นะคิดไม่คิดระยะยาวคือพูดง่ายคิดเป็นแบบคิดแบบไมโครเล็กๆๆๆเอาตัวเองได้ประโยชน์กันทั้งหมดก็พอแต่ว่าประเทศทั้งประเทศหรือคนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ระบบได้ประโยชน์เนี่ยมันไม่คิด
อืม อืม
คือพี่
ผมเห็นมาหลายครั้งแล้วระบบผมประชาธิปัตย์เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น
ไอโครงการรับจำนำ
อืม
เออ
ข้าวเนี่ยมันเป็นอยู่ในเงินงบประมาณซึ่งรัฐบาลได้จัดทำงบประมาณราย
อืม
อืมอืมอืม
ปีไว้เรียบร้อยแล้วใน3 กระทรวงนี้เพราะฉะนั้นรัฐบาลเขาก็ต้องมีการว่าเขาจะใช้เงินเนี่ยเขาก็ต้องมีการ
อืม ใช่
อืม
ว่าเขาจะไปหาเงิน
จะบริหารในท่าตรงไหนอืม
บริหารที่ท่าไหนแล้วจะหาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายจากตรงไหน
อืม
ใช่
แล้วรายได้ของรัฐเนี่ยนะในกรจติกวณิชโง่และอย่าอวดฉลาดก็จบ PPE มาก็แบบนี้แหละรายได้ของรัฐเนี่ยมาจากการเก็บภาษี
อืม อืมครับ
แล้วเก็บภาษีเกินเป้าเนี่ยแสดงว่า รัฐบาลล้มเหลวเหรอ
ไม่ที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าเป้าที่เขาตั้งเนี่ยสูงกว่าเป้าที่สมัยก่อนๆนะทุก
อ่า
ใช่
ปีขึ้นอัพขึ้นมาทุกปีนะ
ไม่ใช่คือประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะ
เออ
ปีไหนนะปี56ใช่ไหม
ใช่
เขาจะทำงบสมดุลฮะ เป้าอยู่ตรงนั้น
ไอ้ปี 60 เป่าปี
ปี 60
ปี 60จะ
60 ปี
60
ทำงบสมดุลนะฮะ
60
ครับ
อีก2 ปีหมายถึงว่าปีสุดท้ายเหมือนท่านทักษิณนะคือประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่เป็นประเทศไทยขึ้นมาไม่เคยทำงบประมาณ
สมดุล
สมดุลเลย
มีได้ท่านนายก
มีแต่ขาดดุล
ขาดดุล
มีครั้งหนึ่งมีปีเดียวตอนท่านทักษิณก่อนโดนรัฐประหารเนี่ยเอาสมดุล
สมดุล
ก็คือ
แล้วก็ทำได้
แล้วคราวนี้จะเอาอีกแล้วคราวนี้เนี่ยท่านยิ่งลักษณ์จะให้มันเป็นงบสมดุลงบสมดุลหมายถึงยังไงฮะหมายถึงรายรับรายจ่ายเท่ากัน
รายได้ เท่ากันแล้วก็ได้มีรายรับมากกว่าก็ยิ่งดี
ไม่ต้องไปยืมกู้ ใช่
คืออย่างที่ฮ่องกงเนี่ยพี่รายรับเขามากกว่าเขาทำยังไงรู้ไหมพี่
เดี๋ยวอธิบายนี้นะท่านผู้ชมนะถ้ารัฐบาลมีรายรับมากกว่านะครับ กระซิบนะฮะเขาคืนให้ท่านครับ
คือที่ฮ่องกงเนี่ยพี่คือที่ฮ่องกงเนี่ยเขาคืนนะเป็นเช็คทุกคน
นี่ก็คืน
ไม่
เจ็ด
นี่ก็คืน
อันนี้ที่เป้าหมายเนี่ยนะตามหลักการทั่วไปแล้วเนี่ยนะภาษีที่เก็บได้เกินเนี่ยนะจะแบ่งออกเป็น2ภาคด้วยกัน
อืม อ่า อ่าฮะ
ภาคหนึ่งคือเก็บสำรองเป็นเงินใช้นะฮะสำหรับใช้สำหรับเป็นทุนสำรองรัฐบาลแต่ว่าอีกภาคหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ทำในทั่วโลกเขาคืนให้ประชาชน
อ่า อืม
เขาคืนให้ประชาชน
คืน
เขาจะคืนในรูปทั้งเงินสดก็ได้นะฮะหรือคืนในเครดิตคุณไปซื้อของมีอะไรต่างๆนี้ก็ได้นี่ในต่างประเทศเขาทำหรือว่ายิ่งประเทศสแกนดิเนเวียนะฮะ
อ่า อืม อืม ครับ
เขาทำแบบนี้ใช่ไหม
อืม
เขาทำแบบ
เขาทำอย่างนี้ทั้งนั้นอ่ะ
คือ
แล้วคุณจะแปลกใจนะว่าเขาสามารถทำเก็บรายได้เนี่ยมากกว่ารายจ่าย
อืม อืม
ติดต่อกันหลายปี
ครับ
มีบางปีที่ตกนะฮะมันไม่บอกว่าตกปีแต่ว่าเรา
อืม อ่า
มันก็มีขึ้นมีลง
ประชาชนก็ happy มีขึ้นมีลง
คือในกรจติกวณิชขาก่อนที่จะโพสต์อะไรเนี่ยนะคะ
เออ ครับอืม
think ค่ะ วิ่งลุก
นะ
นะคะคือแบบพี่มันโพสออกมาแล้วมันดูแบบโง่ๆอ่ะ
ครับ
คือรัฐบาลล้มเหลวแต่เก็บเงินได้เกินเป้าแล้วเป้าของรัฐบาลปีนี้มันสูงกว่าตอนปี53 นะตอนสูงกว่าทุกปีนะครับเพราะว่ารายจ่ายมันมากขึ้น
สูงกว่าทุกปีครับ สูงขึ้นทุกปี
อืม
รายรับก็ต้องมากขึ้นตามไปด้วย
อืม นี่ออกมาเนี่ยขายจำนำวันนี้ได้
ครับ
9,000 บาท
ฮะ
ใช่เหรอฮะ ผมยังไม่ชัดเจนนะอันนี้
เรายังไม่เชื่อ
เอาจากที่อ่านที่ท่านนะฮะแต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย
คือพี่คือขายจำนำใน 9,000 คุณไปขายที่ไหนอะ
คือไม่ก็ เพราะตอนนี้เขาปิดมันในทางอกสมันจนตกใจมันเลิกรับจำนำ <laughs> มันขอตรวจสต็อก
ขอตรวจสต็อกคือยุติก่อน
ตอนนี้เขากำลังจะล่อมันอยู่เนี่ยทางในรัฐบาลกำลังจะไล่อยู่เนี่ย
อืม อ่า
นะแต่ตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ วันที่ 25 ผมถือว่า เป็นสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่ชอบโดยสิทธิ์แล้ว
อ่า
ท่านเดือดร้อน
ครับ
วิตกกังวลว่าจะเกิดนู่นเกิดนี่อะไรก็ว่าไป
ครับ
มาขอเจรจากับรัฐบาล
พี่
ผมขอเสนอนะครับ วันนั้นมายังไงแล้วแต่ละ มีแกนนำมามืออะไรมาแล้วแต่นะฮะขอให้รัฐบาลเปิดห้องประชุมเอาตัวแทนไปนั่งคุย
ครับ
คือพี่ไป
แล้วถ้าจะดีที่สุดนะฮะขอให้มีการถ่ายทอดสด ออกไปทั่วประเทศเลย
ให้เขารู้ว่าประชาชาวนาเขาต้องการอะไร
ครับ
แล้วรัฐบาลชุดนี้ไม่เหมือนกับรัฐบาลของนายชวนหลีกภัยนะ
รู้สึกยังไง
ไม่มีหมากัดฮะ
ไม่มีหมากัด
ไม่เอาหมามากัดครับ
ครับครับ
ไม่มี
คือไม่ได้บอกว่าคุณชวนเนี่ยปล่อยหมามากัดนะ
ปล่อย
ฮะ
<laughs> หมามากัดหมาฝรั่ง
ก็คือ
เขาจำได้ติดตาติดใจ
โอ้โห
เอาแอลเซเชียนพิทบูลมาไล่กัดอ่ะ
อ๋อ ก็คือรัฐบาลแล้วรัฐบาลชุดนี้นะคะ
อืม
ไม่มีกระชับพื้นที่
อืม
ไม่มีครับ
แล้วนี่อันนี้บอกอีกนิดนะกระซิบนิดนึงนะ ขอไปเหอะ ได้มากกว่าที่คิด <laughs>
อ่า
นะชาวนานะครับที่มาขอให้มาแล้วอย่าลืมขอ
นี่ ครับ
มาอ้างความเดือดร้อนตัวเองก่อน
มันเป็นสิทธิ์ที่
พอเดือดร้อนนะพอเดือดร้อนแล้วขอ แล้วท่านจะได้มากกว่าที่ท่านคิด
ไม่มันกลับ
เชื่อผมสิ
มาถึงที่เมื่อกี้คุณเต้พูดว่าไอ้ หนังสือที่บอกว่าสองนักราประชาธิปไตยเนี่ยมันจะต้องยุติได้แล้วนะครับ
ครับใช่
คือไม่ใช่ว่าคนต่างจังหวัดหรือว่า
เลือก
ชนบทเนี่ยเลือกรัฐบาลของเขามาให้พวกคนกรุงเทพสลิ่มกระแดะทั้งหลายเนี่ยมา
อืม ครับ
ไม่รู้
ล้มอีกเราอย่ายอมนะฮะ
อืม ครับ
ผมรำคาญมากเลย
คือคิดว่าคงไม่ยอมแล้วแหละ
คือมันแบบ คือมันน่าเบื่อมากเลยพี่ไล่พวกสลิ่มพวกนี้นะคือ
ฮะ
อืม
คือมันไม่ได้มีทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติเลยนะ
อืม
เมื่อวานเนี่ยมันกระแดะมาด่ากับผม
แต่กระแดะไปวันๆมาพูดฟัง
อืม
แล้วมันก็ไปบอกว่าคือมันบอกว่าคนที่ไปเรียนเมืองนอกมีแต่คนฉลาดนี่แต่ความเป็นจริงแล้วนะพี่เพื่อนผมเนี่ย
อืม อืม
ที่ไปเรียนเมืองนอกเนี่ยนะ
อืม
มีแต่โง่ที่สุดในห้องจนมันเรียนหาที่เรียนเมืองไทยเรียนยังไงก็ไม่จบ
ครับ ผมพูดกับคุณไหมถ้าคุณเอ็นไม่ติดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
อืม
อ่า
เขาก็ส่งไปชุบตัว
อืม
นะอันนี้เป็นเรื่องมาตรฐานทุกวันนี้เนี่ยคุณเอ็นไม่ติดคุณเข้ามหาลัยเอกชน
อ่า มหาลัยเอกชน
อืม
หรือรามหรือที่ไหนก็ได้ซึ่งเป็นมหาลัยที่ดีๆทั้งนั้นนะ
อ่า
อืม
แล้วก็ประเภทที่หมดสภาพแล้วคือไปเรียนที่ไหนก็ไม่ไหวแล้วก็ส่งไปเรียนห้องแถว
ก็ไม่จบ
อืม
ในเมืองนอก
คือพี่แล้วไปเรียนปริญญาโทเนี่ย
ครับ
หลักสูตร9 เดือน ขอประทานผมเรียนปริญญาโทเมืองไทยผมใช้เวลา3 ปี
คุณจำเล่นไปนะออกฟอร์ดปริญญาโท9
อืม
เดือนนะ
ฮะ ขอโทษเถอะนะคะ
ออกฟอร์ดได้ปริญญาโท9 เดือนนะซื้อเพิ่ม2หน่วยกิตนี่ได้เกียรตินิยมนะอ้าว
เดี๋ยว
อ๋อไอ PPE เนี่ยเหรอพี่ PPE ของไออภิสิทธิ์
ไม่โกหกนะอะไรนี่แหละ
อ่า
ซื้อเพิ่มอีก3
เนี่ยเหรอ
แค่นั้นแหละ
หน่วยกิตได้เกียรตินิยมนะ
แล้วผมก็เลยถามไอ้สลิมไอ้ตกลงเนี่ยรู้ไหม
เฮ้ยอย่าลืมเรื่องโทษ
อะไร
เรื่อง14 ตุลา
ก็เดี๋ยวยังมีฮะแต่ว่าอันนี้เอาขอสรุปประเด็นที่วันที่25นะครับ
เดี๋ยวให้ฟังกันเดี๋ยวเรา ครับ ครับผม
ที่ชาวไร่ชาวนาจะมาเนี่ยนะครับผมยังมีประเด็นจะถามพวกเราอยู่เนี่ยนะว่า
ครับ
ถ้าหากว่าชาวนา
อืม
กับพ่อค้าส่งออก win-win happy แล้วเนี่ย
ครับ
หมาหัวเน่าอยู่ไหน
คุณพี่ขาคือ
หมาหัวเน่าอยู่ไหน
พี่เดี๋ยวก่อนนะคือวันนี้เนาะ
คือไอ้คนที่ทำไปเสือกทำเดือดร้อนแทนชาวนาแล้วก็ไปเสือกเดือดร้อนแทนพ่อค้าส่งออกแต่ที่ตัวเองคือจะหาเรื่อง มีอยู่คนน่ะ
คือไม่ พี่คือวันนี้น้องประแดงก็
อืม
search ใน Google นะคะก็คือไอ้เรื่องโครงการอะไรไอ้โครงการไอ้เรื่องพวกจำนำข้าวเนี่ยนะคะ
ครับ
อืม
ก็คือเวลาคนเขาเดือดร้อนส่วนมากเขาก็จะด่ารัฐบาลใช่ไหมพี่คือ
อืม เออใช่
ใช่
วันนี้เนี่ยนะคะพอไป search Google นะคะโอ้ยคือไม่ได้ว่าน้องประแดงดราม่านะพี่นะหัวร้อนจนท้องหัวร้อนจนขากรรไกรจะค้างอ่ะก็คือชาวนานี่นะแทนที่จะด่ารัฐบาลนะคะท่านผู้ชมขาคือ
ครับผม
ด่านักวิชาการด่าฝ่ายค้านด่าพ่อค้า
ด่า ไม่ด่า ไม่คือชาวนาแทนที่จะด่ารัฐบาลใช่ไหมครับวันนี้บุกไปด่าที่พรรคประชาธิปัตย์กัน
ก็ไม่รู้ฮะ
โอ๊ ย
คือตรงนี้ผมเข้าใจเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะชาวนาที่ออกมาประท้วงเนี่ย หนึ่งไม่ต้องการจะให้ยกเลิกโครงการจำนำ
นี่แน่นอนครับ
อันนี้ชัดเจนแล้วรัฐบาลก็ตอบมาแล้วว่าไม่ยกเลิกแน่นอนอันนี้คือหลักการหลักๆเนี่ยตรงกันละ
หลัก
ครับ
นะครับ พ่อค้าส่งออก ก็ไม่ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยกำหนดราคาสูง
ครับ
รัฐบาลก็โอเคลงมาให้
เขาเรียกว่าเจอกันครึ่งทาง
นะครับ นี่เขาบอกวินวินไง
หลักการบริหารเนี่ยนะครับพี่มันต้องมีสั้นมันต้องมี
ผ่อน
ผ่อน
สั้นมียาว
สั้นผ่อนยาว
สั้นผ่อนยาว
ผ่อนสั้นผ่อนยาวคือต้องไปรอดประเทศต้องไปรอด
ครับ อืม ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรีว่าประกาศไปแล้ว
อืม
15,000 คือถ้าทำแบบนั้นนะพี่เราจะเป็นแบบอามาตย์นะ
อืม อืม
คือถ้าเราไม่รู้จักถอยเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
ไอ้ที่มันเคยรุ่งเรืองเนี่ยนะครับมันจะก็ทุกวันนี้เพราะอามาตย์ไม่รู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
อืม มันเป็นไดโนเสาร์
ใช่ไหมพี่คือไม่รู้จักปรับ
มันเป็นไดโนเสาร์จะวิ่งออกมา
คือง่ายๆนะไอ้พวกสมุนอำมาตย์เนี่ยมันทำยังไง
อืม
ประชาชนมาเรียกร้องให้มันเนี่ยนะยุบสภาแล้ว
ยุบสภา
มันความรู้สึกกลางของมันจะต้องรักษาอำนาจส่งทหารมาไล่ยิงประชาชนมาฆ่าประชาชนนี่คือสันดานแบบอำมาตย์ความคิดแบบอำมาตย์
ไม่ ใช่ นี่แหละ ครับ
100%
แล้วพอเป็นยังไงคะวันที่26เนี้ย
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ
ครับผม
26แล้วก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วก็เดี๋ยวมีการวิเคราะห์ว่า ช่วงนี้ จะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยตอนนี้พัก